ピチピチピピチピチ
สวัสดีครับ
ニャース。よくわからないけどドンマイなの。ゴロゴロ。
ทำไม Take 3 take 1 action
おジュースいりませんか？ピーマン汁、小松菜汁、ほうれん草汁。ねえねえ、朝ごはんの時間な。うち大トラックやりたい。
Take 4 take 5 action
新幹線ごっこ。
สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Super Card นะครับผม แล้วก็ วันนี้ จะมาทำการเปิดการ์ด Vanguard นะครับ ก็ นะครับผมทุกคนคือปกติแล้วผมสะสม แต่ การ์ดโปเกมอนนะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ จะมาเปิดการ์ด Vanguard ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็ลุ้นไปเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะผมก็ไม่เคยเล่นนะ ส่วนใหญ่เคยดูอยู่ครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดการ์ดของกล่อง เด็กอัศวินราชสีห์ทองคำนะครับ เป็น Vanguard นะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด 60 ใบในกล่องนี้นะครับผม ทางด้านของตัวพระเอกนะครับ น่าจะเป็นเด็กของพระเอกแหละครับ ถ้าผมคิดนะ โอเค ราคาก็ยังอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ 120 บาท ต่อไปนะครับก็ เป็น เด็กพร้อมเล่นนะครับ กล่องเรืองแสงในกล่องก็จะมี ตัวนี้หรือเปล่า ก็เป็นเด็กเทพนะครับ ดาราพิพากษานะ เริ่มจากกล่องนี้นะ พอดีผมก็ไปเดินเล่นเซ็นทรัลแบบบิ๊กซีอ่ะเซ็นทรัลตลอดเลยพูดผิด ก็ไปเดินเล่นบิ๊กซีใช่ไหมแล้วก็เหมือนว่า คือเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ <laughs> พอดีเราก็ไปเดินเล่นแล้วเราก็เจออันนี้มา ผมว่าก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูครับ การ์ดมันสวยไง พอดีผมเป็นคนที่ชอบเก็บการ์ดสะสมอยู่แล้ว ผมคิดว่าการ์ดมันสวยก็เลยคิดว่า เอามาสะสมด้วยดีกว่า ก็เป็นการ์ด Vanguard นะ ผมว่า ผมดูการ์ตูนของเขามาแล้วนะ ก็สนุกดีนะครับ โอเค ใบแรกเป็น หน้ากล่องเลยนะ เป็น ดาราพิพากษา โอเค จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ใบแรกเป็นแบบนี้เลย โอ้ อ๋อ โอ้ my god ได้ทั้งหมด 3 4 5 ใบเลย 5 ใบเลยนะครับผม ก็พลังโจมตี ของตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณ 6,000 หรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค ต่อไปเป็น monster นะครับ พลัง 3,000 1 200 เอ้ย 2,000 โอเค เป็น อ๋อ มันมีบอกอยู่นะครับว่าเป็นRRR นะครับ ก็คือ rare นะครับ double rare นั่นเอง อันนี้ล่ะ อ๋อ นี่เป็น rare ธรรมดา โอเค อันนี้ U อันนี้เป็นการ์ด U นะครับ การ์ดมันสวยมากเลย <laughs> คือแบบเท่มาก ผมเดินเดินอยู่แล้วก็ไปเจอไงครับ มันก็แบบว่า เฮ้ย มันเท่ขนาดเนี้ย แล้วเราเพิ่งดูการ์ตูนมันมาเองอะ <laughs> โอเค common นะครับ common 4 ใบ เหมือนทุกอย่างมันจะให้มาทั้งหมด 4 ใบเลยนะครับ อันนี้ rare เป็น monster เจมินี่ โอเค U นะครับผม เพื่อนเห็นไหม เทพจันทา เซเลนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าอันนี้ deck มันเป็น deck ของ น่าจะเป็นพระเอกเก่าวะ หรือใครมีความรู้ก็บอกกันได้นะครับผม common โอ้ super rare หรือเปล่า มี rare 2 ตัว วาคิลี่หรือเปล่า อ๋อ นี่จะเป็นการ์ด item นะครับ น่าจะเป็นการ์ด item โอ้ การ์ดนี้น่ารักครับผม เป็น U ด้วยนะ โอเค ในสนามเรา1ใบ ครั้งต่อไปที่ monster นั้นถูกทำลายใน turn นี้ สามารถป้องกันการนำการ์ดนั้นออกมาจากสนามได้ จากนั้นหากเรามีดวงดาวในช่องซ้ายและขวานำการ์ดไปบนสุด จากกองการ์ดของเราไปสู่ช่อง gauge อ๋อ โอเคครับ อันนี้เป็นการ์ดเวทมนต์นะครับ เป็น rare โอเค คือการ์ดมันสวยไง ผมแค่จะมาเก็บสะสมให้เพื่อนๆ <laughs> ได้ดูเฉยๆอะ โอ้ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเอ่ย ผมว่าอันนี้สวยนะ กล่องนี้นะครับ น่าจะสีทองคำ มี 60 ใบเหมือนกันนะครับน้องๆ ผมจะบอกข่าวหนึ่งว่า จะบอกว่าคือผมจะไม่มี ประมาณ 4-5 วัน 6 วันก็คงไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ พอดีมีธุระนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันดีกว่า การ์ดใบแรกนะครับเป็น โอ้เป็น ฮีโร่อะไรสักอย่าง โอเค ถือว่าสวยนะ เท่สุดๆไปเลย โอ้โห พลัง 15,000 เนี่ย ใบนี้ โอ้โคตรเท่ อันนี้เขามีเลขบอกด้วยนะเนี่ย โอ้ การ์ดนี้สวยฮะ โคตรเท่ เป็น TH นะ 007 TH ครับ ผมไม่รู้ความหมายมันคืออะไรอ่ะ ใครรู้ข้อมูลนี้ก็บอกกันด้วยได้นะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันด้วยได้นะคะ โอ้ น่ารัก อย่างเท่ครับน้องๆ พลัง 10,000 เลยนะ ผมว่าการ์ด Vanguard นี่แบบน่าเล่นละจริงๆ คือน่าเล่นแบบว่า ไปเนาะแบบว่าเกมการ์ดอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเคครับ โอ้ ผมก็จะไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับ เกี่ยวกับการ์ด Vanguard ก็จะเปิดไปเร็วๆเลยแล้วกัน โอ้ การ์ดใบนี้ ผมว่า คาวาอิสุดๆเลย <laughs> เป็นพลังงาน 5,000 ว้าว โอ้ นี่ไงที่เขาบอก อันนี้ใช่หรือเปล่าครับ ที่ในหนังแบบว่า สามารถเพิ่มพลังให้กับ monster ที่เราอยู่บนสนามได้ บวก 5,000 point หรือเปล่า น่าจะใช่นะ โอเค การ์ดถือว่าทำออกมา อู้ น่ารักมากเลยครับ การ์ดนี้ สวย <laughs> โอเค หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ โอ้ น่าจะเป็นเด็กของพระเอกหรือเปล่าอันนี้ ผมว่าใช่นะหรือเปล่า ข้อมูลผิดๆยังไงพี่น้องหรือเพื่อนๆ ถ้าใครมีความรู้ก็บอกผมได้ด้วยนะครับ ในใต้คอมเมนต์ ทีมบอกคุยกันได้นะ เพราะผมไม่กัดหรอก <laughs> ไม่ได้ดุขนาดนั้น ใช่ไหม โอ้โห สวยสุดๆเลย ผมว่าเด็กๆน่าจะชอบนะครับเนี่ย การ์ดแบบนี้ โอเค ดูดิ มันมีความแบบว่าวิ้งวับด้วยนะ สวยดีครับ โอเค วันนี้เหมือนตัวของพระเอกเลยหรือเปล่า คือมันคุ้นๆไง เนี่ยผมว่าใช่นะ แกนทัวร์ดากอน โอเคครับ น่าจะเป็นการ์ดของพระเอกแหละ คือแบบจับแล้วอยากเล่นเลยอ่ะ คืออยากเอาไปเล่นกับน้องๆเลยแบบว่าแข่งกันอะไรอย่างงี้ <laughs> โอ้ น่าจะเป็นการ์ดของพระเอกนะครับ เพราะเป็นดากอน โอ้ น่ารักสุดๆเลยครับ คอน การ์ดดา การ์ดราอ๋อ แต่ผมไม่เข้าใจตรงนี้อ่ะเพื่อนๆว่ามันคืออะไร ไอ้ อ๋อ D E F F -1,000 damage อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วล่ะ โอเค โอ้โห มันทำการ์ดออกมาได้ดีนะเนี่ย อันนี้คือการ์ดไทยนะครับผม ไม่ใช่การ์ดญี่ปุ่นนะ ก็ถือว่าสวยงามมาก ผมว่าจะเก็บการ์ดพวกนี้ไปด้วยนะ โอ้โห โคตรเท่ ไปครับ ต่อไปดีกว่า วางเรนเดียร์หรือเปล่าเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ๋อ อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะ เป็น lexicon นะครับ น่าจะเป็นการ์ด item นะ โอเค มีทั้งหมด2ใบ โล่แห่งมังกรเขียว ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีใน turn คู่แข่ง โดยที่เราไม่มี monster ในช่องกลาง และเรามีเผ่ามังกร เทพอยู่บนสนามเท่านั้น ยกเลิกการโจมตี อะไรอย่างนี้ โอเคครับผม ผมว่า <laughs> สามารถเล่นได้เลยนะเนี่ย สำหรับแบบราคาแค่นี้นะครับ 120 บาทเองครับ น้องๆก็ สามารถไปต่อสู้กับเพื่อน เล่นสนุกกับเพื่อนได้สบายเลยนะครับเนี่ย Energy นะครับ การ์ดนี้ เผ่ามังกรเสริมพลัง เป็นเวทมนต์ อันนี้ก็เวทมนต์ โล่แห่งมังกรฟ้า โอ้ รู้สึกว่าเขาจะให้การ์ดมาเนี่ยซ้ำๆประมาณ 4-3 ใบนะครับ โอ้ ดาบมังกร การ์ดเซเบอร์ น่าจะเป็นนี่ item หมดเลยนะเนี่ย โอ้ ผมว่าเอานี้ใส่ซองดีกว่า <laughs> คือถ้าใส่ซองสักใบหนึ่งจะเป็นอะไรไหมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมว่านะ ถ้าจะให้ผมใส่ซองใช่ไหม ใส่เป็นอันนี้ครับ อันแรกเลย สวยสุดแล้วมั้ง โอ้ โอเคครับทุกคน วันนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ยังไงก็อย่าลืมกดฝากติดตามช่องการ์ด ซุปเปอร์การ์ดของเราได้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย